สวัสดีครับเพื่อนๆ ในฮิรางานะนะครับ จะมีเสียงควบก็คือยะ ยุ โย ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนเสียงควบกัน ตัวแรกนะครับ เคีย เคีย คิว คิว เคียว เคียว ทีนี้เราใส่เต็งๆไปบ้างครับ ยะ ยะ ยุ ยุ โย โย ชะ ชะ ชิกับยะรวมกลายเป็นชะ ชุ ชุ โช โช ยะ ยะ อันนี้เป็นจินะครับ จะ ยุ ยุ โย โย ชะ ชุ โช เนีย เนีย นิว นิว เนีย เนีย ต่อไปนะครับ เฮีย เฮีย ฮิว ฮิว เฮีย เบีย บิว บิว เบียว เบียว นะครับ ทีนี้ เฮีย เพีย อันนี้ใส่มารุนะครับ เพีย พิว พิว เพียว เพียว เมีย เมีย มิว มิว เมียว เมียว เรีย เรีย ริว ริว เรีย เรียว นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ